คาดฟีฟ่ามีรายได้ สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบ ล้านบาท จากบอลโลก สองพันยี่สิบหก ยกเป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมในอีเวนต์กีฬายิ่งใหญ่ที่สุด ขอบคุณข้อมูลจากหนังสือพิมพ์มติชน พีทมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ป เอเจนซี่ด้านการ ตลาดกีฬาประเมินว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ในปีหน้าที่สหรัฐ แคนาดา เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ จะสร้างรายได้ให้กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่ามากถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นอีเวนต์กีฬาที่สร้างรายได้มหาศาลที่สุดเท่าที่เคยจัดมา สาเหตุเพราะว่านี่ อ่า สาเหตุเพราะ เตะ หกสิบสี่ แมตช์